อยู่น้ำข่อยอยู่นี่แหละแต่พัสดุน้ำข่อยอยู่นี่แหละมึงเจ้าก็ต้องไปไซดอก ยังแกะไม่ได้เสร็จเลย มาอันที่สี่ อันที่สี่แล้วก็ไปอันที่ห้าอันที่หก อันน้องอยู่ในเมืองถามไปหน่อยว่าเดือนหนึ่งจ่ายค่าอัน สั่งของหลายบ่ คิดเป็นเงินไทยกับสองสามหมื่นบาทต่อเดือนอยู่ ยังบ่ซื้อเลยแต่สี่ห้าพันอยู่เด้ต่อเดือน สี่ห้าพันโครน อาทิตย์หน้าสิมีไข่เข่า มันเป็นไข่เข่าไข่โตนั่นแหละ ไม่ได้บ่กล้ากินดอกแต่ว่าก็คิดอยาก ถามหาไข่แบบว่ามีโตเขาเจ้าว่ามันมันปนกันมากว่าซั่นมันต้องเสี่ยงดวงว่าซั่นก็เลยเอาโอเค จัดไปหาหน่วยจะฮู้ว่าหน่วยเท่าไหร่ หน่วยละหน่วยละเกือบร้อยบาทได้จ้ะไปสั่งมาหาหน่วยนั้นสี่ร้อยกว่าบาท เกือบห้าร้อย ยังเคยรวมค่าส่งอยู่เด้ อยากจะกินห้ามันโหลดตายมันจะไม่ได้กิน อันนี้นะไม่ได้เสียตังค์ซื้อหรอก อันนี้ของก๊อปหรอก ไม่ใช่ของแท้ อันนี้คือแบบว่า ของก๊อปแต่มีนู่นนี่เหมือนจริงเลย อันนี้ได้ เป็นของแถมเล่นเกมอยู่ในร้าน แว่นตากันแดด สีขาว ของจริงมันอยู่ใน ซีอิ๊วดำ แล้วก็ ซอส ซีอิ๊วดำแล้วก็ซีอิ๊วขาว เนี่ย วันนั้นไปซื้ออยู่ร้านไทย ไม่มีค่ะว่าสั่นว่าห่วย ก็สิได้สั่งสุอย่างเลยมัน อันนี้ซอสบาร์บีคิว ใส่จิ้ม ใส่ย่างใส่ปิ้งได้เมิด spicy บาร์บีคิวนะคะ ถามว่าปรุงเองเนี่ยไม่ปรุงเองได้แต่เราก็อยากกิน อยากกินแบบ ของคนอื่นน้ำเนาะ ฮิป เฮ้ยสิวาย สิตายแต่น้ำแนวกิน หมูกระจกรสกะเพรา แล้วก็ น้ำพริกหมูกระจกแบบ เผ็ดมากหนึ่งแล้วก็หมูกระจกรสกะเพราหนึ่ง โอ้ยบาร์บีคิว อันนี้นะกากหมูรสต้มยำ ค่อยอยากกิน ค่อยก็เลยต้องสั่ง ครึ่งกิโล ขนม ข้าวเกรียบรวยเพื่อน แต่ว่าอันนี้จะเป็นรสเผ็ด อยากกินอ่ะอยากกินก็ต้องสั่ง ไม่สั่งใครจะให้มันกินคะถูกไหมคะ เมื่อไรขี่ข้านโจ๊กก็มีแล้ว ต้มโจ๊กเสร็จเทนี่ลงคันว่าอยากกินโจ๊กสำเร็จก็ต้มเขาเทนี่ลงก็กินได้จบ บ่ต้องอีหยังมากมาย อารมณ์ของค่อยอาการนอยของค่อยบทมันจะเป็นมันก็เป็นบทมันไม่มีแรงอยากทำอะไรมันก็ไม่ทำนะคะ ทำไมถึงต้องซื้อ ของมาไว้กิน เห็นซื้อได้หลายสิก็เมิดเด้อค่ะเด้อบ่ได้เหลือเด้อค่ะเด้อเมิด ข่อยกินบ่ได้ถ่ายคลิปนะข่อยก็กิน น้ำของที่ข่อยซื้อสำเร็จมานี่ล่ะ เมิดนะคะไม่ใช่ไม่เมิดนะ อันนี้กล่องที่ห้านะ มันเป็นของต้องกินไง ไปเดินซื้อใน ไปงานซื้อในอันนี้มีบอมีค่ะมีมี ในอันห้างไทยมีบอคะมีค่ะ มีร้านไทยค่ะแต่ว่ามีครบบอคะเท่านั้นละบัดนี้ มันบ่ได้อย่างที่เฮาอยากได้ไง อันนี้พริกแห้ง พริกแห้งก็จะไปไว้หลังบ้าน น้องเขาลืมเดี๋ยวนี้ แป๊บนึงนะคะ โอเคส่งบอกแล้วค่ะน้องเขาลืม เพราะว่ากำไรมันเป็นของแม่น้อยกำไรมันเป็นของโมแม่น้อยอยู่ฟินแลนด์ค่ะ เขาส่งมาให้พี่ คุยกับแม่ค้าแล้วเดี๋ยว เอาของไว้ก่อน เพราะว่าโมแม่น้อยอยากได้ เขาให้ส่งฟินแลนด์เขาให้ซื้อที่อยู่จ่ายค่าส่งแล้วนั่งลืม ก็ทุกเทื่อส่งมาส่งมาไปหน่อยมาล่ะ พอดีมูไม่หน่อยเรียนน้ำกันตั้งแต่สมัยอนุบาลบ้านเดียวกัน เขาอยากได้ อันนี้ปลาร้าทอดจะหมดแล้วสั่งมาไว้อีกแล้ว ป่นอ้ายไหม ป่นอ้ายไหมนะคะ ของกินที่ค่อยต้องการ มะม่วงดอง นี่มาพร้อมพริกเกลือ มะม่วงดองมาพร้อมพริกเกลือสั่งมาเลยสามชุด ใส่ช่องฟิตไว้อยากกินปีไหนก็หยิบออกมากินค่ะ สั่งกระจิกกระจอกบ่ได้ดอก สั่งกระจิกกระจอกแล้วมันเสียเวลา มันเสียค่าส่ง ลูกชิดที่ฉันอยากกินฉันจะเอามาทำใส่ อัน สาคูแล้วก็ใส่ลูกชิดก็ใส่อันข้าวโพดเนาะน้ำกะทิคือสิแซ่บ คือเห็นร่วมมิตรกระปุกจะใส่น้อย นี่ เอาใส่บักพริกมันจังตกโอ้ย สิเอาใส่บักพริกมันยังตกง่ายเอามื้อนี้เป็นหยังเย็บหยังกะเฮียสักพี่น้อง พริกมันบ่ทันได้กรอบเลยนี่มันต้องเอาไป ตากต้องอบซะก่อน บ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาวางไว้เปิดฝาวางไว้ข้างอันเครื่องเครื่องอันของความร้อนเนาะ ซื้อมาหลายๆมันก็กินเมิดพี่น้องบ่แม่นว่ากินบ่เมิดนะคะกินหมดจริงๆพริกนี่สั่งมาสองกิโลเลยจะได้ไม่ต้องล่ำไรไปเมืองไทยก็ไม่ต้องขนมาให้วุ่นวายให้เปลืองกระเป๋า มันจะได้ของอื่นมาแทนไง ว่ามันมาอีหยังสิไปเอามาจากไทยสิอีหยังสิไปเอามาจากไทย บางสิ่งบางอย่างมันต้องกินไปไทยก่อนไปไทยมันบ่มีกินแห้งไหนแบบนี้มันก็ต้องซื้อก่อน คันเฮาซื้อหน่อยมันก็บ่คุ้มค่าส่งเฮาก็ต้องซื้อหลายๆค่ะ พริกของเจ๊เอื้อยนั่นใกล้สิหมดแล้วขนาดเอามากอะ โอ้ยตายตาย จะมีแสบอีปิอีปิซะบ่ นี่ เหลือนิดเดียวเหลือแค่นี้ของเจ๊เอื้อย ส่วนสิไปไทยมันก็พอพอกินตัวเนาะ ก็ต้องสั่งของมันจำเป็นต้องกิน นี่จ้ะพ่อ มันก็สิเปิดฝาไว้ก่อนจ้ะ ฝาสิยังไม่ได้ปิด สิเอาตั้งไว้ข้างอันเครื่องเฮ็ดความร้อนนี้ แล้วก็สิเอาถุงมาใส่ตัวนี้ก่อน ตัวเหลือ อันนี้สิไปไว้หลังบ้าน เอาไว้สามปีสามศาสตร์กับพ่พัง บ่เสีย นี่ค่ะเขาสิไปไว้ในโกดังหลังบ้านเฮาซุ่มนี่ หันตัวเฮาซื้อของมันหมดหลายก็แม่นอยู่แต่เฮาบ่ได้กินหมดมื้อเดียวได้พี่น้อง อันนี้ปลาป่นปลาฉลาดป่น เดี๋ยวค่อยว่า ไปเอา ปลาแดกทอดอันเก่ามาก่อน นี่ ซื้อมามือนั่นสิบห่อ เมื่อแล้วนี่แล้วทอสุดท้ายว่างเว้นนี่ก็กินค่ะมื้อเช้านี่ ก่อนสิไปเอาของนี่ กินว่าต้องถ่ายคลิปข่อย มีข้าวแล้วข่อยก็แกะปลาแดก โยนใส่ไมโครเวฟข่อยก็กินได้แล้วก็บอกพริกอ่อน นี่มันง่ายมันกินง่าย ไปใส่ตู้เย็นไว้ นี่ไงมันก็กินง่ายไงอันนี้เป็น ปลาป่น ปลาฉลาดปลาป่นนะคะ ที่สุนารีแล้วเอามาเฮ็ดอัน อันป่นปลาใส่บักพริกป่นใส่นั่นใส่นี่แหละค่ะนี่ เป็นปลาฉลาดป่น แบบสุนารีกินไม่ไหนก็สั่งมาไว้ นี่ค่ะ อีกกระปุกหนึ่ง อีกกระปุกหนึ่ง แกะแล้วสิไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะตู้เย็นตู้พุ่นได้ ช่องข้างบน มีให้เก็บ นี่ไง เราก็ได้มา มันก็คุ้มค่านะพี่น้อง นี่ไงอันที่เราจะไปเก็บก่อน ไอ้ไม่หกกระปุกอีกอะ เมื่อจะได้รอบนั้นสร้างมาเมื่อเกลี้ยงแล้วจ้ะ นี่ของใหม่ ก็จังสี่เกลือของกิน ของกิน มันก็จะสะดวกจังซี่แหละพี่น้อง บ่ว่าสิมานั่งเฮ็ดคลิปตลอดเนาะลางเทื่อแม่น้อยก็บ่ได้นั่งเฮ็ดคลิปตลอดกินข้าวเทื่อแม่น้อยก็อยากพักแบบกินเอง แบบมีความสุขแม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็บักม่วงค่ะ แม่จะเอาไปใส่ช่องฟิต นี่ เขาขายครึ่งกิโลร้อยเก้าเก้า อันนี้มีแบบสามหน่วย อ้าวพริกเสียดายสามเม็ดก็เป็นเงินเด้อ อืมใส่กระปุกนี่ก็ แต่ว่ายังบ่ใส่ช่องฟิตดอกเพื่อหาน้องนุ่งอยากกินหาได้แบ่ง คันบ่ได้แบ่งเราค่อยเอาใส่ช่องฟิต นี่ นี่เด้ค่ะ เก็บก่อนเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง คนเป็นโรคแบบของแม่น้อยนี่ ต้องหาของของกินมาเตรียมไว้ ขนมสิเอาไว้ไหนก่อน เพราะยังไม่ได้แกะ สิเอาซุ่มผลไม้ซุ่มนี่กับเยลลี่ไปเก็บ นี่เด้ กินไปแม่ผู้ใดอยากแบ่งกับแบ่งหันตัว ลูกชิดไม่เอาไป ลูกชิดเอาไว้นี่ หมดแล้วใช่ไหมเหลือแต่จะมาเคลียร์แหวน ไปไปดูด้วยกันว่ามีอะไรบ้าง